ระยะเนี่ยยาว หวานเนี่ย อย่างเดียวไอ้ ผ่านมีจะต้น ถ้ามีเงินเก็บเงิน 70 ไปในแดง เหยียบดีอยู่ แต่ว่าเวลามันลอย เวลามันออกโหนด เหยียบมันลูกนี้
เช้าแล้วครับ เช้าแล้ว เขาลูกแรกนะครับ สายใต้ ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
นี่ครับ คนละขับของเรา <laughs> มาสามคนครับ
แจ๋ว
เสี่ยอาร์มครับ เสี่ยอาร์ม ไปเดินทางต่อ เดี๋ยวพาไปดูทะเลครับ ทะเลที่หัวหิน นี่ครับผม เข้าสู่ท่ายางนะครับ ท่ายาง อำเภอ จังหวัดเพชรบุรีเหรอพี่ เพชรบุรีนะครับ ท่ายาง เดี๋ยวไปดูผู้สาวท่ายาง สาว โอ้ย อย่าหันหลังเลย เดินทางครับ เดินทางไปประจวบคีรีขันธ์นะฮะ ไปโรงงาน ไปฝึกงานนะครับ งานเดอะมอลล์ สายใต้ถนนโล่งๆ ครับ
เฮ้ย กินด้วย
โอ้ ดูนะ บรรทุกฟาง รถอะไร รถหกล้อ
หกล้อ หกล้อ โอ้โห 210
สุดยอดเลยครับผม ครับ บรรทุกโหดจริงๆ ครับ
ตรงนี้ไปทะลุลาดกระบัง ลงไปมันมีไฟแดงข้ามสะพานไป ออกซ้ายไป ไปกลับรถมา
นี่ครับ มาจอดพัก โอ้ ภูเขา ถนนสายใต้นี่แบบ โล่งๆ ครับ ยาวๆ เลยนะ มาวิ่งงานสายใต้นี่ดีครับ ถนนดี โล่งดีครับ วิวสวยครับ เดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวแวะเที่ยวทะเล จอดพักผ่อนนะครับ ยืดเสร็จละ ยืดเส้นยืดสายร่างกายนะครับ พักรถนะครับ โอ้ย เป็นไง เดี๋ยวไปเดินทางกันต่อครับ รถพักแล้ว
ไปดูใช่มันบอกห้าเนี่ย มาหลังเที่ยวอยู่
เราเดินทางมาถึงหัวหินเนี่ย <laughs> สายหลับ
สายหลับ
โชเฟอร์ครับ โชเฟอร์
สายจวด สายจวด
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างล่างกันนะครับ นี่ครับ มาถึงที่ลงของแล้วนะ ลานโหลดสินค้านะครับ ทะเลอยู่ต่อหน้าครับ ทะเลอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวค่อยไปดู ลงของนี่นะ เดอะมอลล์ เดอะมอลล์ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะไปเที่ยวทะเลนะครับ พาไปดูทะเลหัวหินนะ ตรงเดอะมอลล์นะครับ ก็โอกาสดีครับ มาวิ่งงานด้วย มาไปเที่ยวด้วย เที่ยวไปในตัวนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับเรากำลังมุ่งหน้าจะไปทะเลฮะ
มีแต่โรงแรมใหม่ชาวไทยนี่ ถ่ายหนังถ่ายอย่างเลย
นำทีมโดย <laughs> เสร็จงานแล้วครับผม ไปเที่ยวทะเล
ทีม
นี่ครับ
ทีม
ข้อดีของการขับรถ 10 ล้อ ได้เที่ยวด้วยนะ
อันนี้ 6 ล้อนะครับ
6 ล้อ นี่ 10 ล้อ
อันนี้ 6 ล้อนะครับ
คือ
เบา 6 ล้อครับ เบา 6 ล้อ
ใช่ เบา 6 ล้อ คือเสร็จงานแล้วมันสามารถเที่ยวได้นะครับ พาไปดูทะเลนะครับทุกคน
สนใจทักมา
ถึงแล้วนะครับผม ทะเล โอ้โห เล่นอันนั้นเท่าไหร่อะพี่ พาไปดูน้ำ ไปดูน้ำ เดี๋ยวไปตั้งหลักก่อนครับ <laughs> ว้าว เราไปดูทะเลครับผม ไป โอ้ น้ำใสมากเลย น้ำใสมากเลยอ่ะ ดูดิ ลงเล่นแล้ว ลงเล่นแล้ว
นะครับ สำหรับวัยรุ่น 10 ล้อนะครับผม โอ้ย ไม่อยากบรรยากาศครับ ถ้ามีครอบครัวก็มาก็น่าจะดีครับผม บรรยากาศ ถ้ามีต้นมะพร้าวก็น่าจะดีนะครับพี่
นะครับ ก็เป็นบรรยากาศทะเลหัวหิน น้ำใสมากเลย น้ำใสมากครับ เดี๋ยวผมเล่นน้ำไปแล้วแหละ ร่มร่ม ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวนะครับ ตรงข้ามกับบลูพอต หัวหินนะครับ ผมมาส่งงาน10 ล้อเสร็จแล้วก็มาแวะมาเที่ยวนะครับ ก็เป็นสีสันของชีวิตนะ คนละขับ10 ล้อทั้งหมดเลย รวมถึงผมด้วยนะ ว่างงานนะว่างงานวันนี้ ก็เป็นอาชีพที่ อิสระนะส่งงานเสร็จแล้วก็มาเที่ยวได้อะไรได้ เถ้าแก่ไม่ว่าครับแต่ถ้ามีงานรอบต่อไปก็ต้องไปขึ้นให้ทันนะครับ พาดูนะ โอ้น้ำแบบใสมากเลย ไปครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวเดินทางกลับกันเลย
ไปนะโอ้โหโค้งเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหถ้าโค้งแบบนี้ชิบหายแล้วเนี่ยแล้วคนไม่รู้เส้นทางอ่ะ ดีนะมากับมือโปร รถแต่แม่รถหน่อยห้างแตกเลยนี่ม่วง รถหน่อยมันต่ำ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ปราณบุรี หาดปราณบุรีน่าจะหาดปราณบุรีนะปากน้ำปราณนะเขาเรียกกัน ผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะสวยมากเอา10 ล้อมาครับวันนี้ ตาเฉม <laughs> ตาเฉมแดดร้อนนะครับแดดร้อน พาไปดูครับนี่นะครับนี่จะเป็นต้นตาล3 ต้นนะ ทะเลทะเล ทะเลเป็นทะเลทะเลแหวก ไม่มีคนเล่นเลยนะ ไม่มีคนเล่นเลย พาไปดู <laughs> เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เป็นวิว ทะเลสวยมาก ไม่มีคนเล่นเลยนะ
ปากน้ำปานครับ
เอา10 ล้อมาครับเฮ้ยฝนมาแล้ว ฝนตั้งเข้ามา พี่ไม่มีคนเล่นเลยนะ เดี๋ยวผมลงไปเล่น ไปครับ ถ้าดูวิวเนี่ยบรรยากาศ เงียบ เงียบสงบมากนะทุกคน เงียบมากเลยครับ อันนี้กลาง
พาน้องโน้ตไปเก็บภาพก่อนต้นตาลสองต้น
นี่กลางเต็นท์น่าจะได้อยู่นะผมว่า เราเอา10 ล้อกันมาครับผมผู้บ่าว10 ล้อครับ <laughs> เดี๋ยวไป ถ่ายรูปกันดีกว่า
ใจ ยาวไปยาวไปไปเลย โอ้โหน้ำมะพร้าวเลยนี่ พร้อมจะรับช่วงต่อพาเธอเดินไปต่อ